Disconnected from your channel.
ไม่ใครวะ
สองใหม่สองใหม่ไป93นี่ว่ะ
กูชื่ออะไร
หวยหล่อน93 94คุณบง
พี่ทำนะทำตอนนี้โอเคปะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
วิ่งมาวิ่งมากลัวสูงกลัวสูงมา
กู91แล้วกัน
ว่ามึงโลหนามึงต้องดันก่อนอ่ะ
เอาไง
ว่าวิ่งกลับวิ่งกลับรอวันวิ่งเลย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 
วิ่งเลยพี่ขับมาพี่คิว
อะไรละ
วิ่งเลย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 
วัดตั้งโลวัดตั้งโล
ไม่ต้อง
อ่ะพี่คิว
ไม่ต้องถึงกูแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ตัวตัวหัวจะตายนั่นเดียววัด
ตัว
ตัวตัว
ตัวตัว
หัวไอ้ตัวแตกแตกแตกไม่ได้ว้าว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ รอนะรอนะยิงเอาตายสวย
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรไป
คิวคิวไก่มาเก็บคิว ตายมือปืนฟุตบอล ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตู้ อะไรวะพี่
เวท ไอ้นี่อะไรวะฟุตบอลโอ้โหพี่ไปหาพี่เต็มเลย
Immortal.
ตั้งหลักก่อนนะได้หัวตัวมา
ลงดีไม่มงอ่ะ
รีบลงดิ
Annihilation.
วงแท้หรือวงปลอมมันอ่ะ
แพ้
รีบลงมาดิ
ได้ด้วยมั้ยนี่ ถ้าพี่มีคลิปบอก ยิงได้
เอา96นี่ป่ะ
เอาผมไป
99รีบ
Annihilation. Immortal.
โอ้สองวันใหม่
Annihilation.
โอ้ตายแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยิงไปยิงไป
เอาตัวไหน
ไปตาย
Annihilation.
ผมเก็บนะผมเก็บนะ
เออ
เก็บเก็บเก็บคิว เข้าตายไอ้หมู
แตกโอ้หมู
พี่เอาไปเลยพี่
หมูไม่แบ่งเราแบ่งกันเราแบ่งกันเราแบ่งกัน
ได้ได้
เป็นนะเว้ยที่นั่นอ่ะ
เล่นตุ๊ดไอ้เหี้ยมันคือไอ้เหี้ยนั่น
มันคืออะไร
เหี้ยนั่นไงไอ้ เล่นไลฟ์วอซี ปึ๊บ ปืนแตก จบเลย
เอาพี่ได้มง
มงตายบุ้ม
เอาพี่ยูได้มงฟรีเปล่า
มันโดดไม่ได้เพิ่มมันโดดไม่ได้บุ้ม
โอ้กูเกือบ
ผมเกิดพี่คิวเลขสองผมเกิด
เอ้ยมงตั้งอยู่
เลขสองเลขสองเลขสองพี่คิวของอยู่ไหน
จะตาย
ลงแล้ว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 
Double tap.
ไหนวะมึงอยู่ไหนกันวะ
เก้าตัวเดียวเปล่า
Annihilation.
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เปล่าเก้าตัวเดียวเปล่า
เอาแล้วนะ
เราหกวิ่งหนีแล้ว
ถูกเม็ดจะแตก
แต่เจ็บตัวนะมงเจ็บมงเจ็บมงบนแล้วพี่มงบนแล้ว
เอาไอ้ผม
มงตาย
รอรอ
เดี๋ยวร้อยเดี๋ยว
รถจะหมดไม่ใช่หรอก
เฮ้ยตัวนู้น
เราผมมง
โอ้ยเจ็บ
Annihilation.
หัวสวยภูมิตองตัวกลางหัวหนึ่งหัวภูมิหลังเข้าหัวแป๊บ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 ภูมิตรงกลางต่อภูมิไม่ต้องปีนนะ
ไม่ได้เลยโอ้
เมะ
โอ้ยผมรอดวะ
เฮ้ยชิบหายแล้วโน่
Annihilation.
แม็กวินนี่สัตว์แม็กวิน
นี่เหี้ย
เฮ้ย
เนี่ย
ตัวเล่นมันเชีย
ตอนแรกกูเห็นตัวแรกอยู่นี่
User left your channel.
ไม้ท้ายตอนนั้นไหนร้อยตก
Annihilation.
เป็น
Ultimate Warrior.
เขียว
Legendary. Onslaught.
จะไม่ได้สัก
ให้ดูแป๊บ
ตังค์อะไรเงี้ยกูต้องเติมอีกตังค์กูออกแล้วเมียกูนอนไปแล้วด้วย
Annihilation.
เดี๋ยวพี่
พอแปลเสียงพี่ห้ามามันก็เลย
เน้นปั่นนอกเกม
Annihilation.
ที่ผมเคยที่ผมถามพี่ไงมันแคนบาวา
กาบงล้อมกาบงล้อมาล้อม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 
บ้า
92
ล้อมล้อมล้อม
ลงละ
Annihilation.
พี่ยูไอ้น่าเบื่อว่ะเปิดแบบเลยขอตู้นะยิ้มขึ้นแล้วยิ้ม
เอ้าไอ้เหี้ยอะไร
เดี๋ยวนะอยู่ผม
ลงตัวหนึ่งนกหัวหนึ่งตัว
ร้อนนะร้อนเจ็บกูเจ็บจัดเลยโดนเยอะยังไม่รู้
นกหัวหนึ่งตัวหนึ่ง
สวยหลังพี่หลังพี่เต็มเลย
ตัวสาม
หัวหัวนกตายตายตายนกตายเอาต่อตายเอาเดี๋ยวไปนี่อยู่หัวตายตายหนึ่งมงหัวตายหมด
Annihilation.
หมดละหมดละ
ตายเก็บ
Legendary.
ยิงนั่งหัว
เป็นไงภูมิเมื่อกี้เห็นมงวิ่งมาตรงนี้
เออเดี๋ยวผมเอา93ลงมาต่อ
Immortal.
โอ้โหเป็นร้อยเลย
ไปคิว
พี่ซัด
Ultimate Warrior.
ไม่ยัด
เอาวัดไม่กระโดดไปยิงกันได้เหรอ
เอาไว้ก็หกเลย
จะตายแล้ว วัดได้แล้ว
สักตัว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 
ไปวัดมันอยู่วัด
กูมาละ
Annihilation.
โอ้
เอากูหลุดเอาจอพับ
กูมาละ
แต่ว่า
มาละตู้ยังไม่เออ
มาละ
เนี่ยจะถือที่ไหนของมึง
Annihilation. Double tap.
พี่ไม่ดันนะมันหนีแน่
อืม
เปลี่ยนเป็นเล่นปืน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กลับมานะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ได้อยู่ผมได้อยู่ ไปถามหมด
ก็ถาม
แตก เอาไปผม เอาจบ
ยิงเพื่อนมันไม่มันยิงมัน
ตัวตัว ตัวตัว หัว ผมรีบเก็บผมรีบเก็บหัวสอง เดี๋ยวกดให้ผมรีบเก็บมา คิงแตกผมคิงแตก
น่ะมันหยุดมาแอบอยู่นะมันวิ่งไปข้างหลังพี่ผมวิ่งมาพี่ยูพี่87ด้วยพี่87รอยิงพี่ว่ะยิง87ได้ตอนนี้
ยิงเลยผมยิงเลย ลงมาเลยผมหัว หัวแล้วหัว ตัวตัวตัวแตก
Immortal.
ไปสองตัวนะมงอ่ะกำลังวิ่งไป
อาจารย์
หมดแล้วประเด็นหมดแล้ว
เฮ้ย
ยังอยู่
เดี๋ยวดิยิงไปไปไป
ไหนนะ
แต่ยิงไปให้แล้ว
โอเคเอา
วิ่งมาแล้ว
พี่มา ไปกูมี
หัว
Annihilation. Annihilation.
มือแข็งจัดมือแข็งจัดเลยเร็ว
โอ้ไม่ได้เลยเนี่ย
สวยวัดเอา
ถอยไปคิวหัวหนึ่ง
เราไปพันเราไปพัน จะตายแตกไปพัน
แต่พันในตู้
แหม อยากโดน50ยัดอย่างไวไอ้งัวไอ้ฮิ ไม่อยู่แล้วเปล่า
ถอย
หัวสองตัวหนึ่งหัวอีกหนึ่งตัวจะตายบุ้มหัวนัดเดียว หัว ตัวตัวแตก
Serial killer.
หนักเลยท่านายสา
เยอะ
มันทำอะไรวะอ๋อมันยืนดูของ
Annihilation.
ขึ้นไปแล้วยัดเลยไปยัดเลยยัดเลยไปยัดเลยไป
อะไรช่วยได้
โอ้ยยิงผมพี่
พลาม
ไหนในภูยิงดิ
ตาย
ยิงดิหัวหนึ่งตัวตัวตัว
โอ้โหกูหดตัวยัดแม่งเลย
ภูได้ไปเลย
จะมันมาหาเพื่อนมาหาเพื่อน
ภูชั้นไหนมาแล้ววงเก็บภูภูไปเลย
Annihilation.
หัวหนึ่งภู
Annihilation.
วิ่งอยู่
สอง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 ไม่ใช่เลย
วิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่
ผมถามผม
ตามมาตามมา
ตัวกันหนึ่งหนู
ตามไป
ตาม
เก้าภูเอาดูไปเลยหัวสามแตกเอาแตก
Annihilation.
เอาต่อเก้าสี่แตกแตก
Annihilation.
มงหัวสองภูไปนะตัวตัว
มีตัวนึงมีตัว
ภูหลังภูหลังน่ะกลางยิงภูยิง
ขึ้นมองขึ้นดัน
ตัวหัวแตกภูนะภู
มันเอาไอ้ภูมิ
ภูมิมงมาภูมิสาม
Double
ตายหนึ่ง
tap.
ตายหนึ่ง
เออ
มงตายหนึ่ง
เก็บภูมิ
เฮ้ยเก็บหมดเลย
ภูมิมา
รอสับก่อนแล้วหัวอยู่บนหัวคิว
ไอ้ตัวนี้เจ็บแล้ว
คิวคิว
Annihilation.
วงแตกกูได้
ในหัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยมืด
อะไรยิงอ่ะชั้นหนึ่งแปดเจ็ดภูมิรอเสริมมงนะภูมิรอเสริมมงเห็นนะเอาปะเห็นนะรอนะเดี๋ยวเรายิงเสริมมงนะรอนะยิงภูมิหัวหนึ่งหัวหนึ่งแตก
Annihilation.
ภูมิภูมิวิ่งอยู่
เต็มเต็มเต็มฝั่งไหนก็รับผม
หัวหนึ่งหัวสองเก็บเก้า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 ขึ้นไปเลยจะแตกอูอยู่อูอยู่
เฮ้ยนี่ชั้นสองหัวหนึ่งหัวหนึ่ง
เอามงก่อนนะ
หัวหนึ่งพี่
เก้าเอาแตกมงแตกมงแตก
ตัวใหม่อ่ะได้หนึ่งอ่ะเล่นวันเดียว มาเอาคิวแล้ว
แตกหนึ่งพี่คิว
สวย
คิวเข้าไม่ได้โอ้โหถ้ามันเข้าได้มันตาย
วงตายแหละวงแตกระเบิดพุ่ม แล้วเข้า
ระเบิดเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
96หัวหนึ่ง
กูถึงดาดฟ้าละกูถึงดาดฟ้าละ
กูกำลังวิ่งกูกำลังวิ่ง
เอาเข้าตรงเข้าตรงชั้นสองชั้นสาม
วิ่งอยู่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 
เจ็บทุกเม็ด
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เข้ากระแตก
เล่นบ้างเล่นบ้างเล่นฮะ
เล่นโอ้สอง
วิ่งมาแล้ว
วงชั้นสองวงชั้นสอง
ขึ้นพี่ขึ้น
วงชั้นสอง
ยิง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 
มง
Serial killer.
ตัวตัวคุณไปเลยจะตายพุ่ม
ตัวตัว
ตัวตัว
Annihilation. Legendary.
มังกรตัวนี้ไก่พี่ตัวนี้ไก่
ไก่เล่นไก่มากพี่คิวผมบอก
มันลงคลิปอยู่
Annihilation.
ไก่จริงพวกมันเล่นไก่มาก
มาพลังพลังยิงพี่คิว
มาเรายิงเบอร์ยิงมือดิยิงมือดิ
พี่คิวพี่ต้องยิงมันนะพี่ต้อง
กูเกิดไหนกูเกิดไหนอะ
เองพร้อมยิงแล้วพี่ยิงได้
ยิงเลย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 
ตัวหนึ่ง
ตัว
หัวหัวแตกพลังแตก
Annihilation.
หัวตัวหัวแตก
Annihilation.
เก็บเก็บยกไปไปไป
ได้ได้ได้กูเข้าในกูเข้าใน
เก็บเก็บ
นั่นไหนพวกมัน
คิวตัวบาผมได้ป่ะตัวบาผมป่ะล่ะ
มาดูมาแล้วมาแล้ว
รอยิงอยู่ ตัว
หัวแตก
Annihilation.
เดี๋ยวเก็บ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 
ใต้ตีนพี่มันจะเอ้ยไม่ใช่มงนี่หว่ามันเห็นพี่นะมันตั้งโล
สวยผมบุญหัวหัวหนึ่งหัวสองแตก
Annihilation.
กูยิงไป
ไอ้ภูมิใจไปสองตรงนั้นอ่ะ
ถูกนั่นละ
Legendary.
ชอบต้องมี